วันนี้น้องไทเกอร์จะมาทำไข่เจียว
เย้เดี๋ยวอันดับแรกต้องใส่หมวกเชฟก่อนใส่ นี่อันนี้คือเครื่องหมายของเชฟกระทะเหล็กเลย
อะไรเนี่ย
เท่มากเท่มาก
อะไร
มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยอันดับแรกต้องมีอะไรบ้าง
ไข่
ไหนไข่อันนี้นะคะอันนี้คือไข่ไก่ แล้วก็มีเครื่องปรุงคือ
อันนี้
อันนี้นะคะอันนี้คือเครื่องปรุงแล้วก็มีถ้วยนะคะพร้อมกับส้อมมาเดี๋ยวเรามาดูเชฟกระทะเหล็ก ทำกับข้าวกันเลยจ้า ทำเลยลูก อันนี้แบบทำแบบเด็กๆเลยนะคะอันดับแรกต้องทำยังไงก่อน ทำผิดแล้วไม่ใช่
อะไร
บีออกก่อนลูกนี่บีออกอย่างนี้ เห็นไหมแล้วก็ ว้าว
หลดหล่นเลย
หน่วยที่สอง
อันนี้
วันนี้เราจะได้กินทอดไข่เราจะได้กินเปลือกไก่เนาะ ทำยังไงลูก
เอามาแบบนี้ อ้าว โอ้โหเละ เละไข่กระดาน เละไข่กระดานเลย
โอเคมาเดี๋ยว สงสัยจะไม่ได้กินนะคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวแม่ทำเนาะ โอเค
อ่ะเดี๋ยว
ขั้นตอนต่อไปต้องทำยังไง
ฮัลโหล
คนคนคนแล้วก็ต้องใส่เครื่องปรุงต้องเทเครื่องปรุงใส่ลงไปด้วยครับ <laughs> ใส่ให้หมดสิลูก อันนี้คือทำกับข้าวครั้งแรกเลยนะคะ
หมดแล้ว
น้องไทเกอร์คิดว่าไข่เจียววันนี้จะอร่อยไหมลูก
อร่อย
ต้องอร่อยเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเคตีไข่เลย ตีไข่เลยลูก ตีแรงๆหน่อย จะได้กินไหมวะเนี่ย ดูท่าทำนะคะ จะได้กินง่ายไหมเนาะ หนูภูมิใจกับหมวกหนูไหมลูก
ภูมิใจ
อันนี้คือเชฟกระทะเหล็กเลยนะมีหมวกประจำตัวด้วย
เราต้อง ใช้น้ำมันเพิ่มมาเลย
เหรอเดี๋ยวแม่ใส่ข้าวก่อนนะไอตีไข่รอนะเดี๋ยวแม่ไปใส่ข้าวก่อน
แล้วไข่มันแล้วเหรอ
เหมือนแล้วเรากิน3หน่วยก็พอ
แล้วก็อย่างนี้นี่ ไปมาแบบนี้
โอเค
ไปมาอีกไปข้างหน้าไปข้างขวาไปข้างหน้าไปข้างขวา และไปข้างซ้ายไปข้างขวาไปข้างซ้ายไปข้างขวา ไปข้างหน้าไป ข้างหลังไปข้างหน้าไปข้างหลัง มามีไปข้างหลังกับข้างหน้าแล้วก็ทางซ้ายด้วย ถลนถลนถลน มามีมันก็จะสีขาวแล้ว
โอเคแป๊บหนึ่งลูก พร้อมทอดหรือยัง
ยังไม่ได้พร้อมเลย
ยังไม่พร้อมเลย สรุปแล้วพร้อมจะตั้งกระทะทอดหรือยัง
พร้อมแล้ว
โอเค ต่อไปนะคะตั้งกระทะ ในเตาถ่านเพราะเรามีแค่เตาถ่านนะคะเราก็ตั้งกระทะให้ร้อน
ปิ้งมันได้เลย ปิ้งมันได้
พอกระทะร้อนแล้วนะคะเราก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ
โอเคจากนั้นก็ใช้ไข่ มันไม่เอาไข่ไปดิ
อันนี้ควรจะเป็นแม่ๆนะคะที่ทำเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้า
ไข่ไก่ที่เป็นตัวแม่
ว้าว
หนูจะขลุ่นเองนะ
พอเหรอ
มา
เบิ่ง เดี๋ยวลูกมันจะค่อย
ข้างหลังมามีนี่ มาไม่ทำ ที่มันดีละหนูจะไปเล่นแล้วนะ
ครับ
จะไปเล่นแล้ว มามี หนูเล่นจบแล้วหนูจะมานะ
ครับ ว้าว ไม่ไหม้แล้วเลย โอ้โห ชืบเสร็จแล้ว ไข่ของน้องไทเกอร์เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานจ้า